สวัสดีครับวันนี้มาพบกับบาสนะครับ ซื้อขาย ที่ดินนะครับบาสพาลุย นะครับ วันนี้ผมพาไปดูที่นานะครับ3 ไร่ 2 งาน 59.1 ตารางวา นะครับ แปลงนี้อยู่ที่บ้านคำพระนะครับตำบลนานวล นะครับอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ แปลงนี้ห่างจาก ตัวอำเภอเนี่ยก็ประมาณ 5 กิโล นะครับเนี่ย เดี๋ยวแผนกล้องนี่ทางลงไปที่นาตรงนี้นะครับ นี่เราจะลงไปดูที่นา3 ไร่ 2 งาน 59.1 ตารางวาปะมานะครับ นี่ ที่แถวนี้นี่ ผมว่าทำนาปีนาปังได้นะครับ จะขายอยู่ที่ 450,000 บาทนะครับ เป็นโฉนดคุดแดงปะเดี๋ยวเราไป ดูกัน ว่าที่นาจะสวย ไหมนะครับ ที่นาจะเป็นยังไงนะครับ ผมยังไม่เคย ลงไปดูนะครับ อันนี้คือทางเข้า ของที่นานะครับ นี่คือทางเข้าเป็นคอนกรีตนะครับ เราจะขี่มาจากทางอำเภอพนมไพรเนี่ย นี่ขี่มาจากทางอำเภอพนมไพรทางเข้าที่นาจะอยู่ซ้ายมือ นะครับ นี่ก็เป็นถนนคอนกรีตนะครับ นี่มีไฟโซลาร์เซลล์เห็นไหมฮะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าที่จะสวยไหมนะครับ ถ้าใครชอบ ที่ดินก็ฝากกดติดตามช่องซื้อขายที่ดินบาสพาลุยด้วยนะครับ ช่อง Facebook ก็ Facebook ตัวที่ผมจะลงรีวิวนี่แหละครับ ช่อง YouTube ก็คือช่องซื้อขายที่ดินบาสพาลุยนะครับไป let's go มาครับ เราก็มาถึงที่นา แล้วนะครับ เดี๋ยวมีเสียงรถไถอยู่ ที่นาแปลงนี้ทำนาปี นาปังได้นะครับ นี่ แปลงนี้นะครับ หน้ากว้าง มาจากเสียงรถไถก่อนหน้ากว้างติดถนนสาธารณะเนี่ยนี่เห็นไหมตรงนี้นี่ คือ ที่นานี่จะเริ่มจากตรงนี้นะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ ติดถนนที่ใช้ร่วมกันนะครับ นี่ แล้วก็ มาถึงตรงนี้นะครับ นี่ เป็นทางสาธารณะนะครับ นี่เห็นไหมฮะ คือ ทางที่ผมลงมาตั้งแต่ที่แรกนี่ห่างจาก ถนนหลวง 2043 เนี่ยก็แค่100 เมตร เดินลงมา100 เมตรนะครับ นี่ ไปเดี๋ยวเรามาดูน้ำ นี่มาดูน้ำกันก่อนนี่น้ำนี่ สงสัยเขา ทำนาปีนาปังกันนะครับนี่ เขาก็ มาเจาะ บาดาลนะครับมาเจาะบาดาลเจาะบาดาลคือ สิ่งที่ดีคือ มีไฟฟ้านะครับมี เจาะบาดาล1 บ่อ นะครับ ที่นาเนี่ยถือว่าสวยเลยนะครับเพราะว่าทำนาปีนาปังได้เห็นไหมฮะ นี่ เดี๋ยวขอบเขตคือ ผมจะเอาโดรนบินนะครับถ้าใครหานาอยู่หาที่นาทำนาปีนาปังได้นี่ผมแนะนำแปลงนี้ 450,000 บาทเป็นโฉนดคุดแดงนะครับเดี๋ยวให้ตากล้องแพนกล้องรอบๆดูก่อนแถวนี้ก็ทำนาปังกันหมดเลย ทำนาปีนาปัง2 รอบเลย นะครับ ใกล้หมู่บ้านด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวเราเดินไปดูกัน เดี๋ยวเราจะเดินไปดูกันว่า หน้ากว้างเนี่ย ผมให้ประมาณ 20 เมตรนะครับ นี่หน้ากว้างติดถนนสาธารณะนี่ ก็ เดี๋ยวไปกับตากล้องช้าๆหน้ากว้างติดถนนสาธารณะก็จะประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ไปถึง ตรงนี้นะครับ แปลงนี้ถือว่าสวยอีกแปลงหนึ่งนะครับ ทำไมผมถึงว่าสวยอีกแปลงหนึ่งคือ มันดูที่นาฮะดูที่นาคือมันเห็นไหมฮะทำนาปีนาปัง ป่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนตากล้องมา นี่เขาก็เจาะบาดาลนะฮะ คือเขามีบ่อบาดาลให้อยู่แล้ว1 บ่อ นะครับนี่ผมมาดูฝั่งนี้นี่ คุณเห็นที่นาให้มันชัดเจนอ่ะเดี๋ยวตากล้องแพนกล้องไป นี่คือจุด ของ ติดถนนสาธารณะ เห็นไหมฮะไปตามคันนาเลย ตามคันนาปุ๊บมันจะเป็นเหมือนรูป ทรงตัว L ไหม มันจะเหมือนตัว L นะฮะไปตรงนี้ปุ๊บ ขึ้นไปเนี้ยแล้วก็ติดยูคาเห็นไหมฮะล็อกเดียว คือเราไล่จากเนี่ยนี่ต้นไม้นี่ต้นนี้ คันนาต้นใหญ่ต้นนี้แล้วก็ตรงไปนู่นอ้อมมานี่นะฮะเดี๋ยว คอยดูบินโดรนนะครับใครกำลังหาที่ สวยๆถูกๆเนี่ย ติดตามช่องผมไว้ติดตาม Facebook ผมไว้นะครับผมจะพาไปดูที่ถูกๆสวยๆแปลงนี้ทำนาปีนาปังได้นะฮะ ปีหนึ่งทำ2 ครั้งนะครับหายากนะฮะ โอเคถ้าใครสนใจก็ติดต่อมา 091 015 179 นะครับ เบอร์บาสนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย